สวัสดีค่ะ ดูดวงกับเก้าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ดูดวงราศีมีน เดือน กันยายน 2565 มี 24 เรื่องค่ะ มาดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ เรื่องที่ 1 มาดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ เรื่องที่ 1 การงาน 80% ค่ะ เรื่องที่ 2 การเงิน 65% เรื่องที่ 3 การเดินทาง 70% เรื่องที่ 4 โชคลาภ 80% เรื่องที่ 5 การเรียน 65% ค่ะ เรื่องที่ 6 ความรัก 70% ค่ะ เรื่องที่ 7 การขายที่ดิน 70% ค่ะ เรื่องที่ 8 การขายบ้าน การขายบ้าน 100% เต็มค่ะ สักครู่นะคะ เมื่อกี้นะคะก็คือเรื่องที่ 8 การขายบ้านนะคะ การขายบ้าน 100% เต็มค่ะ ต่อไปเรื่องที่ 9 ค่ะ เรื่องที่ 9 มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไหม 65% มีค่ะ เรื่องที่ 10 มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหม 70% ยังรับมือได้ยังไหวอยู่ค่ะ เรื่องที่ 11 การมีบ้านใหม่ 80% ค่ะ เรื่องที่ 12 การออกรถใหม่ 65% ค่ะ เรื่องที่ 13 เรื่องของที่อยู่อาศัย 70% ค่ะ เรื่องที่ 14 สุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจ 70% ค่ะ เรื่องที่ 15 การสอบข้าราชการ 90% ค่ะ เรื่องที่ 16 การค้าขาย 65% ค่ะ เรื่องที่ 17 การใช้หนี้ 70% ค่ะ เรื่องที่ 18 การเลิกกับมือที่ 3 65% ค่ะ เรื่องที่ 19 การติดทหาร 75% ค่ะ เรื่องที่ 20 มีเจ้ากรรมนายเวรตามไหม 70% ยังรับมือได้ยังไหวอยู่ค่ะ เรื่องที่ 21 การชนะคดีความ 70% ค่ะ เรื่องที่ 22 การออกจากเรือนจำ 70% ค่ะ เรื่องที่ 23 การมีลูก 80% ค่ะ เรื่องที่ 24 ความสมหวัง 75% ค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยก้าวกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ก้าวค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ โชคดีค่ะ